ครับคือตอนนี้องค์การสวนสัตว์นะครับได้ตั้งคณะทำงานนะครับมาดูแลเรื่องนี้แล้วนะครับเรื่องในการที่ว่าเราจะจัดการยังไงนะครับแล้วก็ได้มีการ ตกลงเรียบร้อยแล้วว่าเราจะจัดที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับในเจ็ดสวนสัตว์ของเราเนี่ยเราเลือกที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวซึ่งมีความพร้อมมากที่สุดเนี่ยสำหรับการประชุมสัมมนา สมาคมสวนสัตว์โลกในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งประเทศไทยได้ เป็นเจ้าภาพนะครับ ครับตรงนี้ก็เตรียมความพร้อมก็ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังหารือกันในประเด็นที่ว่าเราจะ นำเสนอความรู้ด้านวิชาการยังไงที่เป็นจุดเด่นๆของประเทศไทยของการสวนสัตว์นะครับให้กับภาคี สมาชิก องค์การสวนสัตว์โลกต่างๆได้รับรู้นะครับ กอบกับว่าเราก็ต้องพัฒนาพื้นที่ที่จะต้อนรับ ในส่วนของผู้เข้าประชุมนะในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเราก็ถ้า พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านดูอยู่ก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆและคิดว่าน่าจะปี หกสิบหกสิบเอ็ด ก็น่าจะเรียบร้อยเตรียมความพร้อมตอนนั้นน่าจะเรียบร้อย น่าจะดีกว่านี้ฮะจากความที่เราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นสวนสัตว์อันดับหนึ่งของอาเซียนเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในจุดนั้นแล้วนะครับก็จะมองเป้าไปไกลอีกว่าจะเป็นสวนสัตว์ที่ได้มาตรฐานระดับโลกครับ
พอค่ะแล้วในส่วนของเขาเขียวอะค่ะเราคิดว่าเราจะมีไฮไลท์อะไรที่จะโชว์ชาติต่างๆที่จะมามาประชุมที่เราด้วยอะ
ครับ เรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องของการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสวนสัตว์โลกอย่างที่ท่านที่ผู้ท่านท่านท่านผู้การองค์การสวนสัตว์ได้พูดไว้เนี่ยฮะว่าเขาเขียวเองนั้นถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่ทางองค์การสวนสัตว์จะต้องใช้ในการที่จะจัดประชุมในครั้งนี้นะครับซึ่งเราก็ได้มีการเตรียมเรื่องของพื้นที่ต่างๆนะครับส่วนแสดงต่างๆ